โอ้สุดยอดอีหลีเลยพี่น้องมาเก็บเก็บลีลาบ่ได้เพราะว่ามันมันมืดแล้วเดี๋ยวนี่วิสมังฮัลโหลสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ็คพอตอีเกนวะ
Ja, men vi kan nu kan ikke finde det mere, ja.
อะ
Eller kun lidt her, ja. Men det var mange, ja.
บ่เห็น
Ja.
เพิ่นว่าฉันบ่เห็นอีกแล้วเพิ่นว่าอย่าเกินไปหลายแด่แด่หูยแด่
Om skal der, hva'?
แด่อย่า
Ja.
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
Ja.
แล้วว่าฉันบ่เห็นแล้วว่าสันฉันเห็นอยู่นี่จ้ะ
Og de har også fundet der, ja.
อย่า
Der.
อย่าอย่า
Der, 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 der.
อุ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บเก็บพออีกแล้ว Måske her jeg har set før.
Ah, tror du det?
Ja.
Også der, ja.
Ja. โอ้ยพี่น้องเบิ่งในคลิปของคลิปก่อนเฮ็ดแบบงามสุดยอดเลย สุดยอดอีหลีจ้ะพูดนะเต็มเลยเพียอุ้ย <laughs> งามงามงามจ้าอืมขางามคักห้องหลายจนเจ็บคอหิวน้ำมาละแคนดูโก้เห็นดีบินวะ
Kan gå, hva'?
<laughs>
Eller byt. Den tager den,
ถ้าเดินตัววะ
tager den i bilen og tager den ny, hva'?
Ja, så jeg prøver at vente her, ja.
Um.
Ja, vent lige lidt ind i her, ja.
Ah, vent nu, hva'?
Ja, for det kan mere på, ja.
Vent lidt, hva'?
Ja. Mm-hmm. <laughs> สองผัวเมียเจอแจ็คพอตกลัวสิมาเจอนี่ยางจังขาลอยคือกันนะคะ มันบ่แม่นว่าอันนี้เฮาต้องซุ่มไปพ่อแม่พี่น้องจ้าขี้ฝุ่นก็หลายพ่อกันเฮ็ดก็ได้ขี้ฝุ่นก็ได้เพียอุ้ยเราเน่าถิ่มเนาะแต่เสียดายค่ะว่าเป็นหยังจ้ะเก็บเอาเฉพาะที่มันเอาได้นี่แหละมันหลายอยู่มื้อนี้มื้อนี้ส่งเห็ดหลายอยู่จ้ะนี่เบิ่งดอกเพิ่นที่เพิ่นฮักก็ขึ้นเนี่ยเนาะดอกหน่อยหลายเอาไว้ก่อนจ้ะพาไปเก็บเอาที่มันใส่ได้บ่เห็นอีก
Der. Den vej. Den vej, ja.
No, her også.
Der, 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 der.
Ja, her også.
Nej.
โอ้ยหมานหมาน เดี๋ยวเก็บใส่อีกจักหน่อยเดี๋ยวให้แฟนแพทเอา เอากระตาไปไปเปลี่ยนเอากระตาใหม่มาเพราะมันเพิ่งย่างเขามาเองเด้นี่ ย่างมากก็มาเจอแจ็คพอตเลยไหม ท้องมาดามเด้อห้องกูกวบอยู่นี่ หิวขับ นี่จ้า สวยสวย อืม นี่ งามเนาะ ดอกนี่ก็ ส่งสีงาม เอาแต่ดอกนี่ดอกนั้นมันบ่งาม นี่มันเป็นล่าแล้ว ดอกอ่อนๆ จะทั้งใดอีกเนาะ ท้องร้องจอกๆเลยหิว นี่อีกจ้ะงามอยู่เด้อนี่ งามอยู่จ้ะ อ่านี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้โหดอกใหญ่อู้แคมเปิง โอ้โหยักษ์ใหญ่มาก ที่แรกว่าจะให้เราไปให้ล่อก่อน พอเฮ็ดเหลิมห่างแล้วเมื่อกี้ส่งพอทีทีอันนี้ส่งยางสีไข่ไก่แล้ว ว่าเป็นอย่างให้อยู่น้ำกันนี่แหละ นึกว่าสิให้เราไปเอา กระตาใหม่ ให้มันพอจังๆก่อนค่อยไปเอาเนาะ จ้า <coughs> จ้ะ เฮ็ดกะสิบ่ค่อยงามในจักหน่อยเฮ็ดน่ะงามอยู่แต่ว่ามันสีอันนี้เปื้อนในจักหน่อยว่ามันถือฝนไหมพี่น้องจ้า โอ้ยซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ เดี๋ยวมีเฮ็ดเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนี่ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยพี่ห้อยแล้ว ก่อนที่เพิ่นสิแล้งอันไหม แล้วก็นี่ซุ่มที่เพิ่นได้ฝนใหม่เพิ่นก็ขึ้นใหม่เบิ่งขาแต่ละขาอวบ อวบมาก เออนี่จ้ะ อุ้ยขาอวบอวบอ้วนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องโอ้พี่มึงดอกน้อยๆแล้วสิขึ้นมาใหม่เนาะ เยอะเลยจ้ะนี่ อืมนะโอ้ยเอาจักหน่อยดู เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย พี่อีก โอ้พี่งามโอ้ย งามมาสันงามอยู่พี่แต่กะเดี๋ยวค่อยไปตัดเอา อืมขาฟังหนึ่ง งามครับ โอ้โห เพีย อวบสวย จ้ะ ท้องมาดามคือประจานแท้ <laughs> ประจานแพทย์ค่ะพี่น้องห้องโกโกกอยู่ คือกันกับ มันท้องอืดมันบ่แม่นหิวเข่าวดอก ท้องอืด ท้องอืดท้องเฟ้อดอกน้อยๆเพียบเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า หน่อยหลายเฮาก็บ่เอาเฮามาเอาเที่ยวหน้าเนาะ จ้าพี่ อุ้ยเพียบเลยจ้ะเพียบเลยอุ้ยถากไหม ถากกำลังสิ มา รุ่นสกรรมเรา อายเล่นโทรศัพท์ไปแล้วเศร้าหาเห็ดซอยเมียแล้ว <laughs> เราก็สิย่าง บ่พอเราก็สิ คือว่าย่างไปเรื่อยๆถ้าพอเราก็ค่อยเอิ่นนะนะ อู้ เราพามาดามพอแจ็คพอตสุดยอดเลยเนาะพี่น้อง <laughs> แจ็คพอตแตกในคลิปก่อน สองผัวเมียห้องกันอยู่ ลั่นป่า <coughs> สองผัวเมียร้องลั่นป่าตัวนั้นบ่เอานะคะ พี่มาเอาตัวพี่ นี่ เห็นติล่ะ สวยๆนี่ เดี๋ยว จ้ะ โอ้ยขาสวยงามค่ะ พี่ พี่จ้า ตัวนี้คือสีขางามคักเนาะ พูนนะ งามงาม พูน สวยสวยจ้า สวยงามมาก เจออีกแล้วค่ะ จ้ะ เพีย พี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าหมานหมานหมานพี่สเกต อืมท่ากำลังเล่น อย่าห้าซีดไม้ฟอด <laughs> อย่าห้าซีดโซฟรอต Ja. Ikke så meget, men det har set ikke så stor gruppe, men mange gange, ja. กลุ่มบ่ใหญ่ แต่ว่าก็พอ แค่ยายแค่ เพิ่นไล่เก็บมาพ่อแม่พี่น้อง งามบ่ โอ้ ว้าวพุ่นนะ ใส่ตะกร้าไป เด็กดิ Så jeg har set ind der. Ja. Her også, ja.
Ja, jeg har set mange en her, en der, ja.
Åh, åh, det er næsten står op på den her. Uh, her. เกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ขาเจ้าน่ะ จะมันใหญ่จะมันงาม พี่อีก แล้วว่าเราเห็นมองแล้วดอกสองดอกแล้วเลยเก็บมา แต่มันเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วค่อยสิเอิญแตกเบิดเอ้าเอาเบิดนั่นล่ะ ได้เอาสวะอุ้ยเจออีกแล้วพี่น้องเมียเจอทั้งนี้ผัวเจอทั้งนั้นโอ้สุดยอดอีหลีเวนลีดแจ้บาเวนตาได้อะยะนี่พี่น้องห้อยแล้วเนาถิ่มก็มีบ่มีคนมาพอเพิ่นเบิ่งแต่ละนี่เนาถิ่มเฮาเลือกเอาเฮาเลือกเอาสิถ่ายให้เบิ่งเด้อห้อยแล้วเนานี่นี่เต็มไปเบิดเลยนี่พี่น้องเบิ่งนี่ห้อยแล้วเนาถิ่มพุ่นน่ะพุ่นน่ะป๊าดเบิ่งบักใหญ่นึงน้อยเน่าเถาน้อยเน่าถิ่มมีคนมาเก็บเด้ข่อยหูมองแล้ววันนี้ข่อยหูมองแล้วรู้ที่แล้วจ้าเดี๋ยวมาเก็บมันที่นี่จ้ะพี่น้องเสียดายเนาะนี่ไหมเราเน่านี่เน่าถิ่มถ้ามาพอตอนบ่เน่านะสิสุดยอดแบบสุดๆเลยอ่ะเนี่ยโอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้าเจ้าเบิ้งขาพุ่นน่ะโอ้ยนี่นี่ไหมมันเน่าเสียดายเนาะเนี่ยป๊าดโอ้ยเห็ดไหมเห็ดสวยมีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าเน่ามาไม่ทันขึ้นล่าเบิดเลยเสียดายนี่เบิ้งเนี่ยเป็นอุ่มใหญ่เลยไปเดี๋ยวไปเอาน้ำแฟนแพทไปเอาทั้งพุ่นกันมีอีกว่าห้องแนมดีๆปาดพ่อแม่พี่น้องบ้านเดี๋ยวไปหาแฟนมูเจ้าเนี่ยเบิ้งพุ่นน่ะเหลืองเหลืองอยู่ทางพุ่นพุ่นน่ะปาดสเก็ตวีดูข้ามมาซี่เฮียซ้ำมะวีดูข้ามมาซี่ซ้ำไหมไม้ปาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้โหน่ะเห็นบ่เหลืองเต็มเลยเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะปาดสิได้ละโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วมามามาเก็บเลยเก็บเลยนี่เก็บเก็บเลยจ้ะเก็บเลยดอกน้อยๆสุดยอดอีหลีพี่น้องจ้าโอ้โหเก็ตโอ้ยหาดูซี่ซ่อนเฟอพวกคิก
Ui, ui.
คิกพูดน่ะอุ้ยอุ้ยแล้ววะบ่บ่แดนบ้าดีเด้อบ่แดนแน่ดิเอ็กซอนมะ
Det er samme, ja.
<laughs> พี่น่ะพี่น้องปาดโอ้โหโอ้โหสุดยอดอีหลีเลยพี่น้องมาเก็บเก็บลีลาบ่ได้เพราะว่ามันมันมืดแล้วเดี๋ยวนี่วิสมัง แน่มานี่เหลืองเต็มเลยไหม บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิถอดเสื้อใส่เอา บ่ให้แฟนไปรถดอก มันมันมันเด็ก <laughs> บ่กล้าอยู่ผู้เดียวแต่ก็ยังบ่มืดเนาะ แต่ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่อัดอัดใส่ไปนี่ล่ะได้อยู่ดอก ยังบ่หล่นเลยเอาจนหล่นนั่นแหละ พูดนะ ไม่น่าเชื่อ จะเจอแจ็คพอต เห็ด มันปู คันตะเล่นเด้อจ้ะเด้อ ข่อยหาจนพอ เป็นกลุ่มเป็นก่อนเป็นเวิง เป็นแพร่คือเพิ่น นี่จ้ะ เก็บฝ่าวจักหน่อยเด้อพี่น้องลีลาบ่ได้เด้ กลัวสิเมื่อหอดเฮือนอีกเด้อนี่ <laughs> ผู้อื่นต้องไปเฮ็ดงานอีก <laughs> โอ้ย ชีวิต แต่ก็ เสียงข่อยมานั่งรอเวลาข่อยไปอยู่เด้อ ข่อยต้องออก จ้ะ สั่นเลยพี่น้องเห็นเห็ดหลายปะนี่ สั่น <laughs> สั่นเลยจ้าสั่น
Tror du, vi kan finde bilen igen, hva'?
ฮะ
Tror du, vi kan finde bilen igen, hva'?
อ่าวิดีโอเห็นนุขั้วปะ
Ja, så vi tager den ned.
ทาบินไหม
Tag den der ned.
เอ่ะอ๋อโอเค อย่า เราสิไปรถ
Men hvad for en vej tror du, vi skal, hva'?
Jeg tror gå bare lige ud.
Mm.
Ja. Vi kommer ikke så langt væk. Cirka den der, den så går lige ud. Eller bare gå sammen, det er lige mig. Så jeg tager min jakke og laver sådan kur, ja. Bedre, hva'?
Også ja.
Ja.
Eller skal vi til venstre her, hva'? Den vej.
Vi går ikke sådan langt væk.
Ja.
Men skal vi ikke plukke mere, hva'?
Jo jo, men har ikke mere plads i kurven, ikke? Forstår du?
Kan du ikke bare sige, hvor din bil hen?
Nej, måske for langt væk.
Nå.
Jeg har prøvet.
Ja. เลือกเอาสวยๆ พอดีมื้อนี้อันเอื้อจอยเรามากับอัน หมู่อีกผู้หนึงจ้ะบัดนี้แพทย์ก็เลยจักสิได้มาบ่ได้มาแพทย์ก็เลยมาวันที่นี้แฟนว่าไปได้แล้วธุระเดี๋ยวพาไปว่าซั่นก็เลยมากันพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมาเลยบ่ได้ไปนำพี่จอย
Jeg tager den der.
ฮะ
Tager den, hva'?
Ja, kan du godt huske vej?
Jeg håber, jeg.
<laughs> Tror du du kan finde mig igen?
Jeg håber, jeg håber, jeg.
<laughs> Kan du
Ellers.
Kan du ikke bare vente her lidt færdig her? Eller bare gå nu, det er lige meget. Men husk at komme tilbage.
Ja, ja.
พี่น้อง เราไป <laughs> Skat?
Det har været hyggeligt at kende dig, ja, hvis jeg ikke finder tilbage, ja.
Hurtigt tilbage, ja.
Ja, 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 ja.
Gå roligt. ให้เราเอาอันนี้ไปเดี๋ยวให้เรากลับมา พี่น้องกลับมาหา Måske tager min anden telefon med os. Fordi måske jeg har ikke mere strøm. Øh, hvor jeg sidder, ja. Kan du tage vand med? Det er i kur, ja. I stor, bare tag det, det store kur med, ja. Ja, bare gå lige ud. Så vidt du, du, du har set vej, ikke også? Så, så du bare går til højre til bilen, ja. เก็บกองไว้พ่อแม่พี่น้อง <coughs> เก็บกองไว้ เดี๋ยวให้แฟนเพชรเราไปรถไปเอา ฮะ Ja, bare gå lige ud. อ๋อเฮ็ดอยู่พุ่นก็มีประสันโอเค เฮ็ดก็มีบัดนี้เอ้า <laughs> พี่น้องเอ้ย บัดหลายก็หลายโพดหลายโพดเนาะ อีกหมองหนึงเราไปเห็นไหวต้องไปเก็บน้ำเด้นี่ ยังอีกเด้นี่ สุดยอดอีหลีพี่น้องจ้าพี่โอ้ย เจ้าเบิ้ง โอ้ยพุ่นน่ะอีก วางไว้เดี๋ยวให้เรามาเก็บ อัน ให้เราตะกร้ามาเดี๋ยวเราคอยมาเก็บใส่ เก็บกองไว้กองไว้ อืมเพีย กลุ่มใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องหมองนี้ ป๊าดแล้วมันโล่งๆน้ำพี่นะเบิ่งแพทเก็บกองไว้พุ่นอีก เดี๋ยวเก็บกองเดี๋ยวขอไปเอาข้างในพุ่นน้ำเหล้าน้ำ เก็บใส่หมวกมากองไว้นำกันตัวนี้เสีย บ่เอา อืม อืมเพีย <laughs> งามงาม เดี๋ยวกองไว้เป็น กลุ่มๆเป็นมือ คอยเวลาเก็บมันคอยง่าย ดอกน้อยๆเอาไว้ซะแบบนี้ เนาะเออนั่นอุ้ยไปสูนเพิ่นเห็ดหยังเนาะ อ่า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 อย่าอย่าอย่าเป็นแนวนั้นอย่าขากล่องอย่า อย่านะคะ อย่างอแงนะจ๊ะขากล่อง มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> อัน <coughs> แล้วก็ คลิปนี้บ่ฮู้ว่าสิลงไปยามใดเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อเนี่ยหาเห็ดหาไปหามาฝนก็ตกห้ามหยุดเพราะเห็นยายจอยส่งข้อความมา เข้าเฟซบ่ได้เฟซถูกแฮกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าตอนออกคลิปไปเนี่ยมันอาจสิ ผ่านผ่านไปหลายมื้อแล้วเนาะแต่ว่ากะเว้าในคลิปก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องจ๋านี่หนึ่งกอง สองกอง เฟซถูกแฮกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เงืดหลายแต่ก็โชคดีมาเจอเห็ด ไปได้ไปเก็บที่แฟนแพทเราเจอไว้เนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สงสัยตัวนี้บ่ ที่เราเห็นไว้ มันก็บ่ค่อยหลายนะ ถ้าบ่หลายก็ บ่ต้องเก็บกองไว้เอาไปเลย อืมถาก ไปกองรวมกันไปพุ่นอ๋อนี่พี่น้องที่เราเห็นไว้ คิดว่าน่าสิแม่นต้นนี้ล่ะ บ่แม่นต้นที่แพทเก็บเมื่อกี้หรอกเพราะว่าเราว่ามันก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้หลายซ้ำที่แพทเห็นเมื่อกี้ แต่ที่แพท เก็บบางหนึ่งน่ะมันหน่อยโพดเนาะ ดอกแข็งดีเถอะได้นี่ เพียอืม อืมแล้วสิออกอีกหลายเพีย ดอกน้อยๆเพิ่นพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ยอันนั้นก็ท่ากินเบิดแล้วเอาซ้ำว้ายพุ่นน่ะอีก พุ่น อ้ายไปไปเอาทั้งพุ่นน้ำก็บ่แม่นหน่อยๆเด้อนี่ เดี๋ยวค่อยหอบไป รวมกันไว้ทั้งผุน เก็บแล้วก่อน รวมไว้จุดเดียวเนาะ มันสิได้หากันบ่ยาก พี่จ้า เบิ่งพ่อพี่น้อง ต้องนั่งโอ้ยหน่อยปวดเอาไว้ สิมาอีกอยู่เที่ยวหน้า นั่งระว่างเพอแพทย์เอาเอาใส่ถุงเสือ <laughs> ใส่ถุงเสือ เสือที่แพทย์ใส่อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิได้ย่างเอาไปไว้กองร่วมกันกับกองใหญ่ๆเมื่อกี้นี่มันสิได้บ่หลง ว่าเฮาเก็บไปหม่องใดแน่ๆเนาะ ขาลองงามเอาซะ เพีย ยัดใส่ถุงเสืออย่าแตกเด้อ มันชุกแล้วหุก พี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพียโอ้ย เน่าถิ่มก็มี จ้ะ โอ้ย นี่อีกโอ้ยกลุ่มนี่เดี๋ยวบ่เป็นหยังมันอยู่แถวเดียวกันมันหาบ่ยากดอกพี่น้องมันมันสิแตกเบิดแพทสิเก็บแล้วแพทสิเอาว่างไว้นี่ล่ะ เนาะเอาเอาแต่ถุงเสือก่อน ย่านเฮ็ดแตก เพราะว่ากลุ่มนี่หลายแห้ง ก็หลายเติบ บ่พอสิเฮาสิให้ ให้เฮาหลงเห็นไหมเนาะ นี่มันอยู่แถวเดียวกันกับกลุ่มเมื่อกี้ เก็บก่อน พุ่นนะ พี่น้องพุ่นนะเต็มอยู่ พุ่นนะ เต็มเลยเต็มเลยไป ค่อยๆเก็บ พาเก็บเห็ด พุ่นนะเต็มอยู่พุ่นนะ ยายพี่น้องเอ้ย <laughs> ข่อย ข่อยมาเจอดงเห็ดมันปูคักๆเลย เพีย งามคักขายาวๆ ขา อ่อนๆงามๆเลยจ้ะ หวังว่าอ้ายสิหาเมียเจอเด้อ <laughs> แล้วก็สิบ่หลงดอก บ่ได้ผ้ายางสกแสกไหม ยางตรงอย่างเดียว เห็นนำบ่เนาะ อุ้ยท้อง มื้อนี้แพทท้องอืด ท้องห้องจอกจอก เดี๋ยวปิดกล่องเดี๋ยวพาไปเอากลุ่มนั่นทางฝุ่นอีก นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ย แต่ว่า เก็บอยู่จังสี่ต้องเอาใส่ ใส่กระเป๋าเสือก่อนแล้วค่อยไปดึงออกจ้ะว่าสั่นบ่ได้ ย่างออกย่างเข่าบ่ได้เลย เขาไปเอางามๆนะก่อน สุดยอดความงามเลย โอ้ย พี่น้องเลย สุดยอดความหมานความงามอีหลี นี่ เก็บดีๆ ดึงออกมา ขออนุญาตปิดกล่องก่อนเก็บก่อน เอากลุ่มนี้ต่อ เอากลุ่มนี้ต่อจ้ะ เก็บวางไว้อย่างนี้ก่อน แล้วค่อย เก็บเสร็จแล้วก็ เก็บไปกองร่วมกัน นี่ โอเคจ้ะ มันต้องเฮ็ดเป็นสเต็ปสเต็ปจังซี่เนาะเพราะสั่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแตกเบิดเลย โอเคจ้า เหลือแน่กับบ่เป็นหยังเนาะ มันเอาหยาซะเหลือเกินนี่ พี่น้องจ้านี่ เอาไปอยู่ร่วมกันนี่ นี่จุดหนึ่ง จุดนี้ก็ใหญ่งามค่ะคุณนะ ยังมีอีกได้ไปเดี๋ยวพาไปเอา นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาแล้วแฟนแพทมาแล้วได้ยินเสียงมาแล้ว สร้างเพิ่นวะ <laughs> มาแล้วจ้า โอ้ยพี่โอ้ยหอยถากกินแล้ว แต่สงสารนะโอ้ยนั่นถากถากถากออกไปเลยจ้าออกไปเลย <laughs> เจ้ากินคักแล้ว แบ่งให้ข่อยกินน้ำแน่คุณนะ โอ้ยท้องข่อยไหมโทษขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมาดามท้องอืด อืดเฮ็ด <laughs> มันนี่กินเฮ็ดหลายท้องอืดคุณได้เพิ่นหันได้ว่า จ้า งามคักอุ้ยพี่อีกแล้วจ้ะเด้อเพียเพีย มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ ได้เก็บเฮ็ดงามสมใจอยากแล้ว บ่ต้องไปหอด สวีดอกสวีเดนบ่ต้องไปหอดนอร์เวย์แล้วจ้ะ ได้เก็บแล้ว งาม นี่จ้ะ Har du set svampe der? Ah, bare kom, bare kom, skat. Vi henter den senere, ja. เรามาแล้วพี่น้อง โอ้ยอยู่ทางนี้ข่อยบ่เห็นได้จังได้ดอกนี่อันบ่เอาไปนำนี่แล้วหายแท้ มากระตามาแล้วอู้ ได้อินซื้ออย่าหาพกได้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  มันเด่นได้ดูหาซี่จะหายพกดีเนาะอ๋อ แล้วบ่ได้เอาอันนี้ หัวคือขนมาเบิดละบัดนี้ Så skal det ikke være det hele der, ja?
Mener du?
Den der kan du lægge i lommen.
Ah.
Så udlagt vores svampe, ja.
Det er godt.
Ikke godt at all.
Mm.
Okay. Prøv at se. Så flot.
Oh.
งามงาม Vi går ikke så langt væk, hva'?
Mm.
Ja. เก็บใส่กระตาพี่น้องจ๋า กระตามาแล้ว นี่อีกจุดหนึ่ง เก็บไปเห็นบ่ พ่อใจหลายพี่น้องเอ้ย ถากบ่เมื่อน้ำเด้อ บ่ต้องอยากเมื่อน้ำดอก เออเดี๋ยวไปเอา เอิญเพิ่นเห็นหมองได้เพิ่นก็เอิญ เฮ้ยท้องเนี่ยประจานข้างเนาะ ท้องอืดไหม บ่ได้กินหยังเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวกองใหญ่ค่อยไปเอา เก็บก่อน แล้วค่อยกลับย้อนไปเอาตัวนั้น มาพ่อแม่พี่น้องเก็บที่เฮาเก็บใส่กระตาละกะ เดี๋ยวสีคลิปนี้แพ้กับสีฟ้าไว้ซ้ำนี่อีก มาลุ่นมาฟินมาหมานน้ำกันคือเก่าเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังบ่มืดสิบ่ออกจากป่าดอก ถ้าตราบใดที่ตะเว้นยังอยู่อยู่นี่ก็สิบ่พาออกจากป่าเด้อเพราะว่ามีหมู่อยู่แฟนกับมานํเนาะ อีกอย่างหนึ่ง แพทก็บ่ได้ขับรถนํ เราเป็นคนขับจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอด ได้ที่มาดามแหละจัดเต็ม นี่ มีหมูมาอยู่ แล้วนางถ่ายอยู่ฝุ่นนี่ไปขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle Denmark เด้อจ้ะเด้อเอื่อยสิหมานบ่เนาะหมานอยู่ดอก เอื่อยนั่นละหั่งหมานขอบคุณหลายๆจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแห้งจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะไปตื่นเต้นสิพาไปหาเก็บเห็ดงามๆต่อเนาะจ้ะเนาะเห็ดสวยเราต้องลุยต่อนะจ๊ะ ไม่ได้เจออย่างนี้บ่อยๆเด้อเนาะ